อันว่าการงานนี้อุปสรรคแสนหมู่ คันแม่นเกิดเป็นคนแล้วต้องสู้ อย่าถอยร่นหลีกหนี สวัสดีค่ะ พ้อกันมื้อนี้กับช่องครูจิราคือเก่า พ้อกับข้าพเจ้าน้องสาวหล้าครูจิราจ้า มื้อนี้มาในเมนู ซุปหน่อไม้จ้า ต้มหน่อไม้เรียบร้อย เคี่ยนให้มันเป็นน้อยๆ เรียบร้อย ใส่น้ำยานางเรียบร้อยจ้า มื้อนี้ มานางเอกของเฮาก็คือหน่อไม้จ้า ซุปหน่อไม้เนาะ แล้วกะเครื่องเคียงสิใส่ก็มีผักแพว ผักหอม ต้นหอม บักนาว เครื่องปรุงกับผงชูรส น้ำปลาจ้า ข้าวคั่ว มามื้อนี้ลงมือกันเลย แล้วกะตำบักพริกก็บ่ทันแล้ว ตำบักพริกก็บ่ทันแหลก พริกขั่วจ้า พริกขั่ว ขั่วพริกแห้งแล้วก็เอามาตำ นี่ค่ะ ใส่พริกผงก็ได้ ยาวเลย นี่ ใส่พริกผงลงไปจ้า แล้วก็ข้าวคั่วเนาะ ข้าวคั่ว นี่จ้า ข้าวคั่ว ใส่ข้าวคั่วลงไป ผงยาชูลงไปตามระเบียบนิดหน่อยนะคะ แล้วก็ใส่น้ำปลาจ้า แต่ว่าตอนต้มน้ำยานางก็เอาปลาแดกใส่แน่ละเด้อจ้า ปลาร้าต้มสุกใส่ลงไปจักหน้อยหนึ่ง คนเลยจ้า ทางนี้มักกินน้ำหลายเด้อ อย่าว่าเด้อ มันต้องได้น้ำอวดตัวแหน่จักหน่อย บ่คักเอาไปตำบ่วะ เดี๋ยว ตำดีกว่าจ้ะ ขออนุญาตตำจักคราวเด้อจ้ะ เทลงครกเลยมันจั่งสิเข้ากัน ยั่วใส่ครกแป๊บหนึ่งจ้ะ อ่ะ โอเค ชุบ ยั่วให้น้ำนัวมันเข้ากันจ้ะ โอเค มักตำใส่ครก อ่ะ แล้วก็เอาผักใส่จ้ะ เริ่มด้วยหอม หัวหอมจ้ะ ซอย ใส่ลงไปเลย หัวหอมซอย แล้วก็ผักชีหอม สะระแหน่ แล้วก็ผักชี ใส่น้ำบักนาวจักน้อยหนึ่งให้มัน เปรี้ยวๆใส่ผักแพรวลงไป ผักชีหอมลงไป คนอีกรอบหนึ่งจ้ะ ซุปหน่อไม้ กินแนวง่ายๆ <laughs> อีกแล้วมื้อนี้ ซุปหน่อไม้จ้ะ นี่เป็นจังได ซิมมาก่อน เรียบร้อยจ้า มา มื้อนี้ผักเคียงเฮา ได้ใบชะพู ผักอีเลิศจ้ะ บักแตง มาเรียบร้อย มากินข้าวด้วยกันนะจ๊ะ วันนี้ นี่ซุปหน่อไม้ บ่ได้ซุปยาก คนขี้คร้านเฮ็ด กินง่ายๆ เรียบร้อย เรียบร้อยแล้วจ้า ใส่ละติบข้าว มาพี่น้องกินข้าวจ้า มีแต่หน่อไม้ได้มื้อนี้ <laughs> กินหน่อไม้ กินข้าวกับหน่อไม้ ขออนุญาตเด้อจ้า นี่ มีโต๊ะว่างแล้วก็ยังอันนี้อยู่เด้ บ่คักอยู่เด้ มาซิมเบิ่ง เข้าท่าอยู่เด้อจ้า ผักอีเลิศก็อ่อนๆ คอมเมนต์เพิ่นว่า กินข้าวอะอย่าเว้าหลายเพิ่นว่า จัดให้ ตามนั่นแล้วจ้า กินข้าวอยู่ทุ่งนาลมเย็นสวยๆ แซ่บปานหยังพุ่น โซ่แหน่จักหน่อย <laughs> กินอ้างหน้าเพิ่นแหน่จักหน่อย เก็บผักกระถินมาได้สองยอดคักๆ มื้อนี้ สองยอดแข็งๆ หอมบักพริกตำเอง กินบ่ให้เว้าก็บ่เว้าเด้เนาะ กินซ่าๆ เพิ่นว่า บ่ให้เว้า ตั้งใจกิน <laughs> คนดูน่ะ เป็นครูที่ดีที่สุดเลยจ้ะ อิหยังบ่ดีเพิ่นก็บอก สุดยอดเลย ขอบคุณหลายๆจ้ะ ว่าแต่อันซอยหน่อยๆแล้วยังใหญ่อยู่ตัวนี้บักอันแซ่บคักหลาย โพดโพด หอมหน่อไม้ส้ม โอ้ย หน่อไม้สด ใส่น้ำยานาง เข้ากันปานหยัง ผักแพวหอมหอม บ่มีหยังมื้อนี้จ้ะ มากินข้าวเพียวๆเลย เพิ่นว่าบ่ให้เว้าเนาะ จัดให้เพิ่น เพิ่นบ่มักฟัง เพิ่นว่าเพิ่นมักเบิ่งแต่บ่มักให้เว้า จัดให้เพิ่นแหน่จักหน่อย แซ่บหลายบ่ปากเลยมื้อนี้ เบิด เบิดแล้ว แซ่บบักคักมื้อนี้ เผ็ดกะเผ็ด แซ่บกะแซ่บ ฝากไว้ส่ำนี้แล้วจ้า อุ้ย เผ็ด เผ็ดแฮงอีหลี เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณที่ <laughs> กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม มื้อนี้เมนูง่ายๆ กินง่ายๆ อยู่ง่ายๆ ตายยากๆ จ้า ไปแล้ว มื้อนี้ขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามาเบิ่งนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ